เอ่อ ไม่เจออะไรเลย สวัสดีค่ะทุกคน Newy Crazy เองนะคะทุกคนก็วันนี้เรากลับมาในเกม Roblox นะคะกับ map ที่มีชื่อว่า Banana Eats นั่นเองนะคะทุกคน ก็โอ้ยเสียงดัง ก็นิวก็ไม่ได้อัดมานานพอสมควรเลยนะทุกคน โอเค นิวได้ทำการ surround เกมนี้มาก่อนนิดนึงแล้วนะคะ รู้สึกว่าเราต้องหาเป็นพวกจิ๊กซอว์ใช่ไหม คิดว่าใช่นะทุกคน โอเค ทำอะไรวะเพื่อน มันขึ้นได้จริงเหรอวะ เฮ้ย หนีทุกคน หนี หนี กล้วยมันมา รู้สึกไม่ alert เท่าไหร่เลยนะทุกคน ไม่ได้อัดนานโคตรๆอ่ะ โอเค เราหยิบเค้กมาทำไมวะ What is that? What is this? โอ เอ็ม จี What the heck? อีหยังวะ อ๋อ มาประกอบ เข้าใจแล้วเราจะได้จิ๊กซอว์หนึ่งส่วนนะคะทุกคน หนี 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 หนีเว้ย เฮ้ย อะไรวะ บานาน่าโคตรหิวเลยนะคะทุกคน ไปเร็ว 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 อีกกล้วยเวน พอเถอะ ไม่ได้อัดนานมากอะ นิวก็จะเบลอๆหน่อยนะทุกคน อุ้ย ตกใจตลอดเลย มันดังไปไหม ช่างมันเถอะ อีกกล้วยเวนอยู่ที่นี่แล้ว เค้ก I need some cake. วายมันเหลือรอดกันแค่นี้วะ จำนวนคนตอนนี้เหลือแค่สี่นะคะทุกคน น้อย เราต้องการเค้กที่มากกว่านี้นะทุกคน ทำไมเพื่อนมันเดินช้าๆวะ I need some cake. Where is cake? Oh no. เพื่อน เพื่อนจะลากกล้วยมาหาเราทำไม ทุกคนคิดว่ากล้วยอยู่ไหนคะ ทุกคนคิดว่ากล้วยอยู่ไหนคะ โอ้ ตอนนี้บานาน่าแม่งโคตรหิวเลยนะทุกคน อ้า แจ็คพอตเจอพอดี <laughs> โอ้ my god ว้าว ว้าว รอดคนหนึ่ง ว้าว <laughs> ว้าว โอ้ย ตกใจอีกแล้ว <laughs> เบื่อเว้ย โอเค เราเจอเค้กนะคะทุกคน เราจะต้องไปหาที่วางเค้กนะคะ ซึ่งเท่าที่นิวคิดนะคะ มันน่าจะอยู่ตรงกลาง เจอเค้กอีกแล้วเว้ย ที่วางเค้กอยู่ไหนไม่รู้เลย อีกกล้วยเว้น
Run.
ที่วางเค้กอยู่ไหนวะ มันเห็นปะวะ <laughs> เฮ้ย มันไม่เห็นจริงเหรอ บ้าน่ะ <laughs> อ้าฮ่าฮ่า เอ่อ ไม่เจออะไรเลย เจอแล้วค่ะ หนีสิคะ โอ้ my god โอเคมันไม่เห็น ซ่อนก่อน ซ่อนก่อน เฮ้ย หาทางออกที่ใกล้ที่สุดเหรอได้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  ไปเร็วๆเลยนะทุกคน ไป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 มันคงไม่ได้ไล่ตามหลังเราอยู่ใช่ไหม <laughs> เราคงรอดแล้วแหละทุกคน You survive โอเค เออรอดกันหมดเลยว่ะ คนนี้เล่นไม่เก่งนะคะทุกคน
Hi.
โอ้ my god อ้ารู้อีก แกเข้าไม่ได้อะโหดจังวะ เพื่อน เราโดนกินไปตั้งสองรอบเนี่ย <laughs> ไม่มีทางออกนะอยู่เหลืออีกแล้ว คนนี้โหดเหมือนกันนะทุกคน จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เอ้ย อะไรวะ ทำได้ไงวะ เราควรมาแก้ puzzle ตัวนี้ก่อนนะ ใครมันลื่นวะ เสร็จหนึ่ง ไป แก แกหนีอะไรมาเปล่าวะ เอ้ย <laughs>